แสงแดดยามเช้าค่อยๆไหลลงบนหลังคาสังกะสีเก่าๆของตลาดแรงงานชานเมืองปลุกชีวิตประจำวันให้ตื่นขึ้นอีกครั้งผู้คนเริ่มคึกคักเสียงรถยนต์เสียงเรียกลูกค้าดังผสมผสานกันสร้างบรรยากาศครึกครื้นแต่ยังคงความคุ้นเคยอันอบอุ่นท่ามกลางภาพนั้นการปรากฏตัวของเหงียนอันทูกลับโดดเด่นราวจุดเด่นที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงวันนี้เธอถอดเครื่องแบบยศพันตำรวจตรีและบัตรหัวหน้าชุดสืบสวนที่เต็มไปด้วยอำนาจไว้ก่อนเลือกสวมเพียงกระโปรงสีขาวทรงหลวมเรียบร้อยผมมัดรวบตึงดูเหมือนพนักงานออฟฟิศธรรมดาที่แวะซื้อ หาอาหารเช้าหลังแว่นกันแดดดวงตาเธอไม่ได้จับจ้องแผงสินค้าเต็มเปี่ยมแต่แอบสังเกตมุมมืดที่คนงานจนๆกำลังดิ้นรนหาเลี้ยงชีพอย่างเงียบๆเธอเดินช้าๆแล้วหยุดลงหน้ารถเข็นเก่าๆที่จอดอยู่มุมฟุตบาทของลุงเจ็ดชายชราวัยเกือบ70ผอมแห้งกำลังก้มหน้าก้มตาปิ้งมันเทศบนเตาถ่านแดงระเรื่อลุงเจ็ดขอขนมทอด2 ชิ้นกับชาใบข้าวสารร้อนๆ1 แก้วนะคะอันทูยิ้มเสียงหวานอบอุ่นไปทำงานแต่เช้าเลยลุงเจ็ดเงยหน้าขึ้นตาเหล่เพราะขุ่นมัวคุณสามใช่ไหมครับวันนี้มาเช้าจังนั่งรอก่อนนะขนมเพิ่งออกจากกระทะอร่อยมากเลยเธอยกขน มอดขึ้นมากำลังจะกัดเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คำรามกระหึ่มก็ดังมาจากหัวมุมตลาดทำลายความสงบในพริบตาฝูงชนแตกกระเจิงรถพิเศษของตำรวจจราจร2 คันเบรกอย่างกระทันหันตรงหน้าแผงลุงเจ็ดตำรวจ4 นายก้าวลงมา นำโดยร้อยตำรวจเอกเลเวิร์นฮุงมันปรับเข็มขัดให้ตึงหน้าตายเฉยเดินตรงเข้าหาลุงเจ็ดลุงเจ็ดฮุงเอ่ยเสียงทุ้มแต่แฝงการขู่เข็นเช้านี้ผมออกตรวจแต่เช้าลูกน้องหิวน้ำกันหมดลุงจะว่ายังไงลุงเจ็ดตัวสั่นรีบเช็ดมือกับผ้ากันเปื้อนรายงานผู้กองผมเพิ่งตั้งร้านยังไม่ได้สตังค์แดงสักบาทขอผู้กองผ่อนผันให้ถึงบก ให้ได้ไหมครับฮุงยิ้มเยาะก้าวเข้าใกล้รถเข็นนิ้วเคาะกระจกเป็นจังหวะลุงเจ็ดทำมาหากินตรงฟุตบาทนี้ตั้งนานยังทำเป็นงงอีกเหรอกฎที่นี่ผมบอกชัดเจนแล้วเช้าเจอเช้าจ่ายบ่ายเจอบ่ายจ่ายถ้าไม่ฟังก็มันกว่าตามองลุงเจ็ดที่ยังลังเลควักกระเป๋าเปล่าๆร้อยตำรวจโทที่ยืนข้างหลังหัวเราะเยาะเอาเถอะพี่ฮุงคงอยากให้พวกเราลำบากใจสินะฮุงพยักหน้าตาเย็นชาได้ถ้าไม่รู้จักดีผมก็ทำตามขั้นตอนจัดการคำสั่งจบมันยกเท้าขึ้นเตะรถเข็นอย่างแรงตึงรถเข็นล้มคว่ำหม้อข้าวโพดต้มถาดขนมทอดกระจายเกลื่อนถนนไอน้ำพวยพุ่งผูก งงฟุ้งมันเทศที่เพิ่งปิ้งสุกเกรียมตอนนี้กลิ้งเกลือกอยู่ใต้โคลนดำความพยายามและทุนทรัพย์ของวันทำงานหนักหายวับไปใต้รองเท้าหนังมันวาวของร้อยตำรวจเอกอันทูตกตะลึงมือกำแน่นความโกรธเดือดพล่านในอกเมื่อเห็นความโหดร้ายที่อ้างการปฏิบัติหน้าที่ความโกรธนั้นไม่ยอมอยู่นิ่งในใจอีกต่อไป มันผลักเท้าเธอให้ก้าวออกไปโดยไม่ลังเลเธอฝ่าฝูงชนข้ามแอ่งน้ำดำปนขนมทอดเละเทะยืนขวางหน้าฮุงทันทีกระโปรงสีขาวบริสุทธิ์ของเธอเด่นชัดท่ามกลางความโกลาหลตัดกับเครื่องแบบสีเหลืองที่แผ่อำนาจเย่อหยิ่งของคนตรงหน้าพวกคุณกำลังทำอะไรอะ ยู่เสียงเธอไม่ดังมากแต่คมกริบดุดันจนความวุ่นวายรอบข้างเงียบกริบฮุงที่กำลังจะหันหลังเดินจากไปชะงักหันกลับมามองสาวแว่นกันแดดที่กล้าพูดจาในสายตามัน เธอเป็นแค่เด็กสาวอ่อนแอมีหน้าตาดีบ้างและดูเหมือนจะว่างเกินไปคุณเป็นใครฮุงยกคางเสียงเต็มไปด้วยการดูถูกญาติลุงเจ็ดหรือนักข่าวเน็ตที่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นอันทูถอดแว่นกันแดดดวงตาสว่างและเด็ดเดี่ยวจ้องตรงเข้าตามันฉันเป็นใครไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือฉันกำลังเห็นกลุ่มคนใส่เครื่องแบบรัฐอ้างชื่อกฎหมายแต่ทำตัวไม่ต่างจากอันธพาลคำว่าอันธพาล ราวน้ำเย็นจัดสาดเข้าหน้าหุงต่อหน้าลูกน้อง และประชาชนหน้ามันแดงก่ำเส้นเลือดที่คอปูด แกพูดอะไรนะแกบอกใคร เป็นอันธพาลฉันบอกพวกคุณ อันทูไม่หวั่นชี้ลงไปที่กองซากกฎหมายข้อไหนให้ตำรวจจราจรเตะรถเข็นทรัพย์สินประชาชนถ้าลุงเจ็ดทำผิดระเบียบทางเท้า ก็มีสิทธิ์จะปรับยึดของกลางตามขั้นตอน แต่การรีดไถเงินค่าชา พอไม่ได้ดั่งใจก็ใช้กำลังทำลายทรัพย์สินนี่คือการกรรโชก และทำลายทรัพย์สินประชาชน พวกคุณกำลังทำให้เครื่องแบบที่ใส่อยู่น่าอับอายคำพูดเธอคมกริบตรงจุดโดนใจดำของกลุ่มคนเสื่อมทรามฝูงชนเริ่มซุบซิบบางคนพยักหน้าชื่นชม แต่หลายคนตาเต็มไปด้วยความกลัวแทนสาวน้อยลุงเจ็ดที่นั่งร้องไห้อยู่กับพื้นรีบดึงชายกระโปรงเธอ คุณสามอย่าพูดเลยค่ะฉันขอร้องไปเธอเดี๋ยวซวยเปล่าๆแต่หูไม่ยอมให้เธอไป ความยิงพยองของคนเคยกดขี่ถูกทำร้ายอย่างหนักมันรู้สึกว่าอำนาจที่สร้างมาด้วยความกลัวของคนในตลาดกำลังถูกเด็กสาวเพิ่งโตทำลายมันก้าวเข้าใกล้จ่อหน้าเข้ามาลมหายใจเหม็นบุหรี่ฟุ้ง ที่ดินผืนนี้กูคือกฎหมาย มันขบกรามแกคิดว่าแต่งตัวสวยพูดศีลธรรมสองสามประโยคจะมาสอนกูได้หรือแกเคยรู้ไหมว่าขัดขวางเจ้าพนักงานปฏิบัติหน หาที่มีโทษยังไง ฉันไม่ได้ขัดขวางฉันกำลังตรวจสอบ อันทูเงยหน้าสูงตาไม่ถอยแม้แต่นิด และฉันขอให้คุณหยุดพฤติกรรมนี้ทันทีขอโทษ และชดใช้ให้ลุงเจ็ดชดใช้ หุงหัวเราะดังเสียงบ้าคลั่ง ได้กูจะชดใช้ให้แกก่อนตบ เสียงดังชัดเจนฉีกความเงียบอึดอัดฝ่ามือใหญ่ของฮุงฟาดลงบนใบหน้าเรียบเนียนของอันทูอย่างแรงจนเธอเซเกือบล้มทับรถเข็นที่ล้มอยู่ผมยุ่งผมปลิวแว่นกันแดดกระเด็นแตกกระจายทั้งตลาดเงียบกริบไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเอง ร้อยตำรวจเอกตำรวจตบหน้าผู้หญิงกลางวันแสกๆอันทูค่อยๆลุกขึ้นมือ แต่แก้มรอยนิ้วมือแดงกำปรากฏชัดบนผิวขาวรถเข็มเลือดซึมที่มุมปากแต่แทนที่จะร้องไห้หรือกลัวเธอหันกลับมามองฮุงดวงตาเย็นเยือกหน้ากลัวดุดันราวนักล่ามองเหยื่อที่ติดกับแกกล้าตบประชาชนเสียงเธอต่ำลงสัตว์เดรัจฉานเห็นแววตานั้นฮุงสะดุ้งแต่ลูกไม้ปล่อยไปแล้วต้องตามจับมันเดี๋ยวนี้ความผิดทำให้เกิดความวุ่นวายในที่สาธารณะดูหมิ่นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ใส่กุญแจลากไปโรงพักทันใดร้อยตำรวจโทสองนายพุ่งเข้าใส่ คนหนึ่งบิดแขนเธอไปด้านหลังอีกคนล็อกกุญแจมือเย็นเฉียบแกร่ง เสียงกุญแจมือดังก้องในเสี้ยววินาทีนั้นความคิดพาหัวอันทูอย่างรวดเร็วถ้าตอนนี้เธอตะโกนบอกว่าตัวเองคือพันตำรวจตรีเงียนอันทูหัวหน้าชุดสืบสวนทุกอย่างจะหยุดทันทีฮุงจะต้องคุกเข่าขอร้องแต่เธอมองลุงเจ็ดที่นั่งร้องไห้สะอึกมองประชาชนตาโตด้วยความกลัวแต่ไม่มีใครกล้าช่วยถ้าเธอใช้ยศหนีตอนนี้เธอจะปลอดภัยแต่เธอจะไม่มีวันเห็นจุดจบของความเน่าเฟะนี้เธอจะไม่มีวันรู้ว่าเมื่อประตูโรงพักปิดลงคนคอติดเหล่านี้จะถูกกระทำชำเรายังไงอันทู เม้มปากกลืนความเจ็บปวดและโกรธลงคอยอมให้ตำรวจหนุ่มสองนายจับปีกแขนลากเธอไปเหมือนอาชญากรอันตรายปล่อยฉันเดินเองได้เธอขัดขืนแต่สองมือหยาบกระชากแรงดันเธอขึ้นรถห้องขังที่เปิดรออยู่ลุงเจ็ดล้มลุกคลุกคลานวิ่งตามรถเสียงสั่นเครือพี่พี่ครับเธอแค่ช่วยผมปล่อยเธอเถอะแต่ได้ยินเพียงเสียงประตูเหล็กปิดดังตึงอันทูถูกผลักเข้าไปในความมืดของรถห้องขังประตูเหล็กปิดสนิทตัดขาดเธอจากแสงสว่างรถสตาร์ทเครื่องยนต์คำรามไซเรนดังลั่นแล้วพุ่งหายไปทิ้งฝุ่นควันและสายตาสิ้นหวังของคนจนไว้ข้างหลังในความมืดของรถหอ องค์ขังอันทูพิงกำแพงเหล็กเย็นเฉียบข้อมือที่ถูกกุญแจรัดแน่นเจ็บปวดแต่ในหัวเธอแผนการลงโทษที่สมควรได้เริ่มวางตัวชัดเจนรถห้องขังเบรกกึกหยุดหน้าลานโรงพักเขตประตูเหล็กเปิดแง้มแสงจ้าพุ่งเข้าเธอต้องหรี่ตายังไม่ทันตั้งตัวก็ถูกสองตำรวจลากลงจากรถดันผ่านทางเดินยาวมุ่งตรงเข้าห้องทำงานของร้อยตำรวจเอกหุงห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นบุหรี่และลมแอร์เย็นเกินบนกำแพงป้ายข้อความสีแดงตัวทองเพื่อประชาชนบริการดูเยาะเย้ยสุดขั้วหุงนั่งเหยียดขาเท้าเกยโต๊ะโยนแฟ้มหนาใส่เธอฉลาดหน่อยก็เซ็นซะหุงยกคางเสียงเหนือกว่า ความผิดทำให้เกิดความวุ่นวายในที่สาธารณะดูหมิ่นเจ้าพนักงานเซ็นเร็วจ่ายค่าปรับแล้วกูปล่อยไปรักษาหน้าอันทูหยิบใบสั่งมาอักษรเต้นระริกต่อหน้าผู้ต้องหาเหงียนอันทูมีพฤติกรรมปลุกระดมต่อว่ากลุ่มเจ้าหน้าที่ขัดขวางการยึดของกลางทั้งหมดแต่งเติมล้วนๆเธอโยนกระดาษลงโต๊ะเงยหน้ามองตาหุงฉันจะไม่เซ็นเอกสารเท็จใดๆเสียงเธอสงบผิดปกติใบสั่งนี้ไม่มีผลทางกฎหมายพวกคุณจับคนผิดกฎหมายกักตัวโดยไม่มีหมายยังบังคับให้สารภาพคุณหุงคุณกำลังขุดหลุมฝังตัวเองหุงหัวเราะก้องหัวเราะจนห้องสั่นมันชะโงกหน หาเข้ามาตาแดงก่ำมึงขู่กูเหรือที่โรงพักนี้กูบอกมดเป็นช้างมันก็ต้องเป็นช้างมึงไม่เซ็นก็ได้ไปดูว่ามึงแข็งได้นานแค่ไหนในห้อง VIP มันโบกมือตำรวจลากเธอไปอีกครั้งคราวนี้ลงไปยังแดนกักกันด้านหลังเสียงรองเท้าต่อพื้นกระเบื้องเสียงประตูเหล็กร้องลั่นเธอถูกผลักเข้าไปในห้องขังมืดชื้นเสียงประตูปิดตึงล็อกกลอนโลกใหม่ที่ไร้เสียงของคนตัวเล็กเมื่อตาคุ้นเคยกับความมืดเธอเห็นยังมีอีกสองคนในมุมห้องหญิงวัยกลางคนนั่งพับเพียบหน้าตาห่อเหี่ยวอีกคนเป็นสาวน้อยราว18กำลังขดตัวสะอึกสะอื้นเป็นระยะเห็นเธอในชัก ดูกระโปรงขาวเปื้อนโคลนและรอยแดงบนหน้าหญิงวัยกลางคนขยับเข้าใกล้เสียงเกรงกลัวสาวน้อยก็โดนพวกมันจับมาอีกคนหรืออีกข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานใช่ไหมอันทูพยักหน้าพยายามกลั้นเจ็บที่ข้อมือสวัสดีค่ะหนูชื่อทูแล้วพี่สองคนหลักค่าหญิงนั้นถอนใจน้ำตาคลอฉันชื่อลานบ้านฉันมีเรื่องแย่งที่ดินกับพี่ชายที่ทำงานเขตเมื่อวานเขามาบังคับยึดที่ฉันแค่ขอผ่อนวันสองวันเก็บของเขากลับบอกฉันขัดขวางผลักเจ้าหน้าที่ลากฉันมาขังตั้งแต่เมื่อวานไม่ให้กินข้าวกินน้ำบังคับให้เซ็นโอนที่ด่วนอันทูตกใจหันไปมองสาววน ช้อยชื่อมีที่ตัวสั่นอยู่มุมห้องรอยเขียวช้ำเต็มแขนแล้วน้องละมีเงยหน้าขึ้นตาบวมเป่งหนูเป็นนักศึกษากลับจากทำงานพิเศษดึกเมื่อคืนผ่านด่านพวกพี่ตำรวจโบกตรวจหนูให้ดูเอกสารครบแต่พี่หุงบอกสงสัยมียาเสพติดจะค้นตัวหนูไม่ยอมหนูร้องเขาก็ตบทุบตีเธอร้องไห้สะอึกสะอื้นกระชากคอเสื้อให้เห็นรอยแผลยาวที่ไหล่เขาบอกถ้าไม่เซ็นรับสารภาพเขาจะแจ้งมหาลัยแจ้งบ้านเกิดว่าหนูเป็นโสเภณีพี่ข้าหนูกลัวมากได้ยินถึงตรงนี้หัวใจอันทูราวถูกบีบจนแหลกความโกรธไม่พุ่งกระฉูดเหมือนตอนตลาดแต่มันจับตัวเป เห็นน้ำแข็งเย็นเฉียบและคมกริบเธอคือพันตำรวจตรีหัวหน้าชุดสืบสวนเคยทลายคดีใหญ่จับโกงกินมานับไม่ถ้วนแต่ไม่เคยรู้สึกไร้ทางสู้และเจ็บปวดเท่านี้รายงานผลงานประจำปีคำปฏิญาณใต้ธงชาติมันจางหาย เมื่อเทียบกับความเจ็บปวดจริงตรงหน้านี่คือมุมมืดที่สุดที่แสงแห่งความยุติธรรมของเธอยังไม่เคยสาดส่องถึงถ้าวันนี้เธอไม่ปลอมตัวไม่โดนตบไม่ถูกโยนเข้ามาเสียงร้องของน้องมีความอายุติของพี่ลานจะไปจบที่ไหนอันทูพิงกำแพงชื้นกลิ่นเหม็นห้องน้ำและความอับชื้นฟุ้งแต่เธอไม่รู้สึกอีกต่อไปเธอมองรอยเขียวที่แขนมีมองใบหน้าสิ้น หวังของพี่ลานแล้วยกมือแตะแก้มตัวเองเจ็บแต่ความเจ็บกายนี้จำเป็นมันคือหลักฐานคือแรงผลักให้เธอชำระล้างอย่างเด็ดขาดอย่ากลัว อันทูจับมือเย็นเฉียบของมีแล้วหันไปจับมือพี่ลานดวงตาเธอสว่างวาบในความมืดมีความสง่างามที่ทำให้ทั้งสองคนเงียบนิ่งฟัง โดยไม่รู้ตัวเชื่อหนูไม่มีใครทำร้ายพวกเราได้อีกคืนนี้พักผ่อนเถอะพรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่ทั้งใบ ด้านนอกราตรีลงมาหนักหน่วงปกคลุมโรงพักเสียงแมลงร้องระงมบางครู่มีเสียงฝ่ายลาดตระเวนเดินผ่านอันทูไม่หลับเธอนั่งนิ่งราวรูปปั้นดวงตาจ้องมองความมือ ดในหัวเธอทุกขั้นตอนแผนพลิกเกมเช้าวันพรุ่งนี้เรียงตัวสมบูรณ์แล้ว เธอไม่ได้ต้องการแค่ช่วยตัว เองเธอต้องการใช้ยศและอำนาจฉีกหน้ากากปลอมของเลเวิร์นฮุง และพวกพ้องคืนความบริสุทธิ์ให้สถานที่นี้คืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวที่สุดในชีวิตเธอ แต่จะเป็นคืนสุดท้ายที่ความชั่วร้ายได้ครองที่นี่แสงแรกของวันใหม่เล็ดลอดผ่านช่องหน้าต่างเหล็กสาดลงรอยช้ำที่เปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำบนแก้มอันทูเธอลืมตาหายใจลึกรับความชื้นเย็นของเช้า แต่ในอกกลับมีเปลวไฟแห่งความมุ่งมั่นลุกโชติช่วงคืนยาวราวศตวรรษได้จบลงแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาปิดฉากละครเสียงกุญแจดังกรแกรกประตูห้องขังเปิดตำรวจเวรหน้าตางวงเงียโบกมือเอ อคนกระโปรงขาวออกไปทำเรื่องปล่อยมีคำสั่งแล้ว อันทูลุกขึ้นปัดกระโปรงยับยุยี่หันไปจับมือพี่ลานกับน้องมีสองคนรออีกนิดนะเดี๋ยวหนูจะมาเปิดประตูรับด้วยตัวเอง เธอก้าวออกไปด้วยท่วงท่าสง่างามผิดปกติไม่เหมือนคนที่เพิ่งผ่านคืนในคุกเหล็กเลย ที่ห้องเวรร้อยตำรวจเอกเลเวิร์นฮุงนั่งเหยียดขาถือกาแฟเย็นหน้าตาเฉยเมยราวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นเธอเดินเข้ามันโยนโทรศัพท์และกระเป๋าสะพายให้พร้อมใบสัญญาที่เขียนไว้แล้วโชคดีนะฮุงยิ้มเยาะเช้านี้กูใจดีปล่อยกลับก่อนเซ็นใบสัญญาว่ารับรู้ความผิดและไม่ฟ้องร้องแล้วถือของกลับไปได้ครั้งหน้าออกถนนระวังหน่อยอย่ามาเสือกกับไฟอันทูหยิบกระเป๋าตรวจโทรศัพท์ยังมีแบตเธอไม่หยิบบัตรไม่มองใบสัญญาแต่เงยหน้ามองฮุงยิ้มมุมปากเย็นเยือกคุณฮุงคิดว่าใบกระดาษนี่จะช่วยคุณได้เหรอมึงพูดอะไรฮุงขมวดคิ้ว เคาะแก้วกาแฟลงโต๊ะแรงอย่าทำให้กูเปลี่ยนใจขังมึงต่ออีก24 ชั่วโมงคุณไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วอันทูพูดเด็ดขาดแล้วหันหลังเดินตรงออกประตูหลักโรงพักฮุงด่าทอคำหยาบแล้วรีบวิ่งตามหมายจะดึงคอเธอกลับมาข่มขู่ซ้ำแต่พอก้าวออกชานบันไดมันชะงักหน้าประตูโรงพักชายหนุ่มใส่บัตรนักข่าวยืนรออยู่เครื่องกล้องมืออาชีพเปิดบันทึกภาพทันทีที่เห็นอันทูปรากฏตัวในสภาพยับเยินกระโปรงขาวเปื้อนรอยบาดเจ็บชัดเจนกล้องเลื่อนจับภาพทันทีนี่คือตัวนักข่าวสืบสวนที่เธอส่งข้อความระบุพิกัดและรหัสสลับสคอตแผนฉุกเฉินซีก่อนโทรศัพท์ถูกยึดเมื่อวานเฮ้ยใครอนุญาตให้ถ่ายที่นี่ฮุงตะโกนหน้าแดงก่ำพุ่งไปจะแย่งกล้องลูกน้อง 3-4 คนกรูเข้าไปล้อมข่มขู่ปิดกล้องเดี๋ยวนี้ที่นี่เขตหวงห้ามฮุงชี้หน้าตวนแต่ในวินาทีนั้นอันทูก้าวขึ้นมาขวางระหว่างฮุงกับเลนกล้องเธอยืนตัวตรงพลังอำนาจแผ่ออกจนฮุงถอยหลังโดยไม่รู้ตัวร้อยตำรวจเอกเลเวิร์นฮุงเสียงเธอดังกังวานชัดเจนทุกคำกลบเสียงรอบข้างคุณไม่มีสิทธิ์ห้ามสื่อปฏิบัติงานตามกฎหมายและคุณยิ่งไม่มีสิทธิ์ปกปิดพฤติกรรมสกปรกของตัวเองอีกต่อไปฮุงหัวเราะเยาะพยายามรักษา หาหน้ามึงเป็นตัวอะไรถึงสั่งกูได้คนขายของในตลาดหรือพนักงานออฟฟิศกระจอก มึงอยากให้กูจับมึงกับไอ้หมอนี่ไปขังทั้งคู่เลยไหมอันทูปล่อยผมที่มัดลงมาปิดบังความเหนื่อยล้าแต่ยิ่งทำให้ดวงตาเร่าร้อนเด่นชัดเธอหยิบกระเป๋าสตางค์สีแดงเข้มยกสูงให้หุงและเลนกล้องเห็นดูให้ดีเธอกัดเสียงฉันคือพันตำรวจตรีเหงียนอันทูหัวหน้าชุดสืบสวนที่3กองบังคับการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมเกี่ยวกับการทุจริตเศรษฐกิจและค้ามนุษย์อากาศเย็นเยือกตาหุงเบิกกว้างปากอ้ากว้างแต่พูดไม่ออกมันจ้องบัตรแดงที่มีแถบยศพันตำรวจตรีและรูปถ่ายตรงตัวตนแป๊ะมันพูดตะกุกตะกักเหงื่อเย็นไหลท่วมคุณบอกอะไรนะพันตำรวจตรีลูกน้องหุงหน้าซีดเผือดมือตกกระบองหล่นลงพื้นดังแกร้งไม่ให้หุงได้ตั้งตัวอันทูหยิบโทรศัพท์กดเบอร์คุ้นเคยเปิดลำโพงเสียงตูด ดังขึ้นในความเงียบตายอโลผมฟังอยู่ครับพันตำรวจตรีทูเสียงทุ้มเต็มพลังอำนาจดังจากปลายสายนั่นคือพลตรีผู้อำนวยการตำรวจเมืองเสียงที่ตำรวจทุกนายต้องเกรงกลัวอันทูยกโทรศัพท์ใกล้ปากตายังจ้องหน้าหุงที่กำลังซีดเผือดรายงานผู้อำนวยการดิฉันพันตำรวจตรีเงียนอันทูขอน รายงานด่วนขณะนี้อยู่หน้าโรงพักเขตเอ็กดิฉันขอแจ้งความร้อยตำรวจเอกเลเวิร์นฮุงและเจ้าหน้าที่บางส่วนมีพฤติกรรมใช้อำนาจหน้าที่รีดไถเงินประชาชนทำลายทรัพย์สินจับกุมประชาชนโดยผิดกฎหมายทำร้ายร่างกายและประทุษร้ายซึ่งรวมถึงดิฉันที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ลับปลายสายเงียบ2 วินาทีความเงียบที่บีบคั้นหัวใจคนยืนตรงข้ามแล้วเสียงพลตรีดังเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความกริ้วสหายทูรักษาสถานที่เดิมไว้ผมกับคณะกรรมการตรวจสอบกำลังไปถึงใน5 นาทีใครกล้าขยับตัดยศตำรวจทันทีเข้าใจไหมเธอกดตัดเสียงตู้ดังราวค้อนผู้พิพากษาตีลงคำพิพากษาประหารชีวิตอาชีพของเลเวิร์นฮุงมันตัวสั่นขาเขียวคุกเข่าลงตรงหน้าเธอหน้ากากอำนาจแตกกระจายเผยความขี้ขลาดสุดขีดพันตำรวจตรีน้องขอร้องพี่ครับผมผิดไปแล้วช่วยผมเถอะอันทูถอยหลังตาไม่มีความสงสารอย่าแต่ตัวฉันเก็บคำขอโทษนั้นไว้ให้ลุงเจ็ดพี่ลาน้องมีและประชาชนที่ถูกคุณเหยียบย่ำตอนคุณตบฉันคุณเคยคิดถึงวันนี้ไหมร้อยตำรวจเอกเสียงไซเรนรถนำขบวนดังจากไกลๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆฉีกอากาศยามเช้าบอกเวลาพิพากษามาถึงรถทะเบียนเขียว3 คันจอดสนิทหน้าลานโรงพักสร้างกำแพงเหล็กหน้าเกรงขามปะ ประตูเปิดพลตรีผู้อำนวยการก้าวลงมาตามด้วยหัวหน้าคณะตรวจสอบและเจ้าหน้าที่ปฏิกิริยาเร็วหลายสิบในบรรยากาศโรงพักตึงเครียดราวก่อนพายุหุงและพรรคพวกล้มตัวลงนั่งหน้าซีดเผือดอยากลุกไปรายงานตัวตามระเบียบแต่ขาสั่นจนยืนไม่อยู่คุกเข่าก้มหน้าลงกับพื้นอันทูยืนตรงวันทยาวุธตามระเบียบแม้กระโปรงขาวจะเปื้อนและหน้าบวมช้ำรายงานพลตรีพันตำรวจตรีเหงียนอันทูหมายเลขประจำตัว 84-212 ปฏิบัติหน้าที่ลับเสร็จสิ้นครับพลตรีมองรอยช้ำบนใบหน้าลูกน้องฉันยอดตาดำคล้ำด้วยความเสียใจและกริ้วท่านเดินผ่านเธอไปยืนตรงนอ หาเลเวิร์นฮุงที่กำลังสั่นระริกร่มเงาของท่านทับร่างมันลุกขึ้นเสียงท่านดังกึกก้องราวฟ้าผ่า ฮุงเกาะขอบโต๊ะพยายามยืนแต่ตัวงนเงินมองหน้าฉันพลตรีตวาดสหไม่สิคุณไม่คู่ควรคำว่าสหายอีกต่อไปรัฐมอบอำนาจประชาชนมอบความไว้วางใจให้คุณรักษาความสงบคุ้มครองชีวิตสงบสุขแล้วคุณใช้อำนาจนั้นทำอะไรเตะรถเข็นนาแกตบหน้าผู้หญิงจับคนบริสุทธิ์ขังฮุงผู้ตะกุกตะกักน้ำตาไหลท่านผู้อำนวยการลูกหลานพลาด พลตรีหัวเราะเย็นตบหนึ่งครั้งอาจเรียกว่าพลาด แต่ทั้งระบบรีดไถบังคับสารภาพแต่งเอกสารเท็จนี่คือความเน่าเฟะจากรากคุณทำให้เกียรติยศของตำรวจหลายหมื่นนายที่เสียสละอยู่ นอกนั้นต้องอับอาย ท่านหันไปหาหัวหน้าคณะตรวจสอบสั่งเด็ดขาด ถอดยศระงับการปฏิบัติหน้าที่ทันที ต่อเลเวินฮุง และเจ้าหน้าที่เวรเมื่อวานทั้งชุดดำเนินคดีคุมขังเพื่อสอบสวนข้อหาละเมิดอำนาจ และจับกุมประชาชนโดยผิดกฎหมายดำเนินการเดี๋ยวนี้ กุญแจมือเย็นเฉียบที่ฮุงเคยใช้ข่มขู่คนจนถูกคล้องเข้ากับข้อมือมันเองแกรง เสียงนั้นปิดฉากชีวิตคนใช้อำนาจโดยมิชอบฮุงถูกเจ้าหน้าที่สองนายลากขึ้นรถ เดินผ่านอันทูมันไม่กล้ามองหน้าก้มลงด้วยความอับอายสุดขีดอันทูไม่มองตามกลับหันไปรายงานพลตรี สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ พ่อคือช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ที่ถูกจับได้รับอนุญาตเธอรับพวงกุญแจจากตำรวจเวรเดินตรงไปยังแดนกักกันแกรงประตูเหล็กหนักเปิดออกแสงสว่างพุ่งเข้าไล่ความมืดชื้นพี่ลานกับน้องมีกอดกันตัวสั่นคิดว่าจะถูกทำร้ายอีกพี่ลานมีหนูเองอันทูเสียงสั่นหนูสัญญาว่าจะกลับมารับทั้งสองคนมองสาวกระโปรงขาวเปื้อนเมื่อคืนตอนนี้ยืนสง่างามเคียงข้างนายท่านใหญ่ๆน้องมีร้องไห้พุ่งมากอดเธอแน่นพี่จริงเหรอคะเราจะได้กลับบ้านจริงๆเหรออันทูลูบหลังน้องเบาๆแล้วหันไปประคองพี่ลาลุกเธอก้มศีรษะขอโทษที่ทำให้พี่น้องต่อ องค์ทนทุกข์แทนตำรวจดีๆทุกนายหนูขอโทษสามสาวพยุงกันก้าวออกจากประตูโรงพักแสงแดดสาดส่องอบอุ่นหน้าประตูประชาชนมุงดูกันแน่นท่ามกลางฝูงชนอันทูเห็นลุงเจ็ดยืนอยู่ข้างรถเข็นที่พังยับเยินตาแดงก่ำมองเข้ามาเห็นเธอปลอดภัยลุงร้องไห้ยกมือปาดน้ำตาคุณสามคุณสามไม่เป็นไรแล้วนักข่าวตวนยังถ่ายภาพต่อเนื่องบันทึกวินาทีที่อันทูเดินไปหาลุงเจ็ดก้มลงเก็บมันเทศที่เปื้อนดินให้เธอยืนขึ้นหันหน้าเข้าหากล้องและฝูงชนลมพัดผมยุ่งเปิดเผยแก้มบวมช้ำแต่รอยยิ้มของเธอสว่างและเข้มแข็งกว่าที่เคยพ่อแม่พี่น้องเอ สียองเธอดังกังวานอบอุ่นถึงใจฉันรู้ว่าเมื่อวานตอนเห็นฉันถูกตบทุกคนกลัวกลัวอำนาจบิดเบี้ยวที่คนอย่างเลเวิร์นฮุงสร้างขึ้นแต่ฉันอยากให้ทุกคนเห็นว่าความมืดไม่มีวันกลบแสงสว่างได้เธอชี้รอยช้ำบนหน้าตบครั้งนี้ฉันรับในฐานะประชาชนธรรมดาฉันอยากสัมผัสความเจ็บปวดของพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะได้เข้าใจว่าความรับผิดชอบของเราหนักหนาแค่ไหนเสื้อที่เราสวมข้าวที่เรากินมาจากเหงื่อหยดน้ำตาของลุงเจ็ดพี่ลานทุกคนที่นี่ใครทรยศต่อสิ่งนั้นจะต้องชดใช้ฝูงชนเงียบกริบแล้วเสียงปรบมือคนแรกดังขึ้นกระจายเป็นพายุฝนฟ้า คะนองลุงเจ็ดจับมือหยาบกร้านของเธอแน่นพูดอะไรไม่ออกสายตาที่มองเธอไม่มีความกลัวหรือสงสัยอีกต่อไปมีแต่ความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นที่เคยแตกสลายเมื่อรถเข็นถูกรถเตะตอนนี้ถูกประสานกลับคืนหลังผนังสีเหลืองของโรงพักข้อความเพื่อประชาชนบริการภายใต้แสงแดดดูชัดเจนและรุ่งโรจน์ยิ่งกว่าเดิมรถคุมนักโทษเคลื่อนออกไปพาคนชั่วไปสู่ที่ของมันอันทูมองตามถอนหายใจเบาๆเธอรู้ว่าการต่อสู้กับความเลวร้ายยังอีกยาวไกลไม่ใช่ทุกครั้งจะจบสวยงามแบบวันนี้แต่เช้านี้ที่ตลาดจนๆแห่งนี้ความยุติธรรมไม่ใช่แค่คำบนกระดาษอีกต่อ ณไปกลับกันเธอลุงเจ็ดอันทูยิ้มหันไปหาชายชรา ให้หนูช่วยเก็บร้านบ่ายนี้เราขายต่อหน้าลุงแสงทองสาดยาวบนถนนข้างหน้าส่องสว่างรอยยิ้มที่เพิ่งได้กลับคืนมาหลังพายุขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าประจำวันและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆนะคะ